หนึ่งสิ่งที่คนสำเร็จทำแต่คนล้มเหลวไม่ได้ทำ หลายครั้งค่ะที่หลายๆคนพยายามที่จะทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จ พยายามที่จะเดินหน้ามุ่งมั่น แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้ แต่หลายๆครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมบางสิ่งบางอย่างได้ หรือเราอาจจะบกพร่องหรือผิดพลาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปโดยที่ไม่ทันระวัง แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราคิดไว้ หรือเป้าหมายที่เราคิดจะทำแล้วมันไม่ได้สำเร็จอย่างที่เราคิด มันก็มีอยู่แค่สองอย่างค่ะ คนที่เขาสำเร็จเขามักจะเอาข้อผิดพลาดนั้นๆ มาศึกษาปรับปรุงแล้วแก้ไขเพื่อที่จะทำใหม่แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเป้าหมายหรือจะสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่คนที่ล้มเหลวมักจะตรงกันข้ามกันเลยค่ะ เขามักจะรู้สึกผิดหวัง เสียใจ ท้อแท้ แล้วก็ไม่มีกำลังใจที่จะไปต่อ โทษตัวเองว่ามันเป็นความผิดพลาด ฉันทำไม่สำเร็จ ฉันทำไม่ได้ นี่แหละค่ะ คือสองสิ่งที่แตกต่างกัน ระหว่างคนสำเร็จที่หยิบข้อผิดพลาดขึ้นมาดูปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ไปต่อ ในขณะที่คนล้มเหลว ผิดหวัง เสียใจ แล้วก็ท้อแท้ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกนะคะ เลือกทำอย่างคนสำเร็จ เราจะได้ทำสำเร็จในทุกๆสิ่งเลยค่ะ